<coughs> สวัสดีครับ พบกับข้างทาง 788 นะครับ ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดติดตามนะครับผม วันนี้ไม่มีของมาให้ชมนะครับผม พอดีกลับมาจากหายหน้าหายตากันไป 2-3 วัน 4-5 วัน พอดีมันไปมีเหตุขัดข้องเกี่ยวกับสายอินเทอร์เน็ตนะครับผม น้องไม่สามารถลงคลิปได้เนาะ <coughs> อินเทอร์เน็ตพอดีรถคีบอ้อย มันเกี่ยวสายนะครับผม ขาด เขาเลยซ่อมสาย วันนี้น้องไปเห็นในกลุ่มในบางคนเขาเข้ามาถามนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับหนังภาพยนตร์เนาะ เกี่ยวกับสอเสือนะครับผม แล้วก็เป็นลายของหลวงพ่อนะครับผม ก็เท่าที่ผมเคยสังเกตเคยนี่มาเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นน้องก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับผมที่โทรเข้ามา อันนี้ติดต่อผมครับ อันนี้เบอร์บัญชีเนาะ ชื่อนามสกุลนี้นะครับ ถ้าว่าเป็นอย่างอื่นนี่ก็ต้องระแวง ช่วยกันระแวงหน่อยนะครับผม บางคนเอาไปแอบอ้างนะครับผมเนาะ ผมกลัวเอาไปแอบอ้าง ตอนนี้ผมก็ยังไม่ดัง อีกหน่อยผมดังเหมือนยูทูบเบอร์หลายๆ คนก็อาจจะมีคนแอบอ้าง อันนี้เบอร์ผมนะครับผม นี่ครับ เบอร์ติดต่อ เบอร์แอดไลน์ เบอร์นี้ก็ได้ครับผม แอดไลน์นะครับผม ผมกราบขอบพระคุณเนาะ ก็ลืมกราบขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านที่โทรเข้ามา ที่ก็เยอะเยอะครับผม หลายคนเนาะ บางคนก็ให้ผมหาให้เนาะ บางคนก็ให้ผมจัดหา บางคนก็สั่งของผมเนาะ ไม่เห็นรูป ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นตาก็สั่งจ่ายเงิน โอนเงิน โอนเงินอย่างเดียวเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับผม ทั้งติดตาม ทั้งดูคลิปผม ทั้งอุดหนุนผมนะครับผม ผมก็กราบ มันเยอะเนาะ ผมก็ขอไม่เอ่ยชื่อเนาะครับผม เพราะหลายคนมาก <laughs> ทั้งในไทย ทั้งสิงคโปร์ ทั้งไต้หวันนะครับผม <laughs> มีมาเยอะครับผม ตอบรับมาเยอะเนาะครับผม วันนี้น้องจะมาให้ชมนี่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะครับ อันนี้เขาเห็นมาถามนี่ครับ มันเป็นเสือหัวขาดเนาะครับผม เนาะ เป็นเสือหัวขาด ที่น้องหายหน้าหายตาไปก็ลืมบอกเนาะว่าน้องไปฉีดวัคซีน โอ้ เว้าบ่ชัด เว้าบ่ชัด วัคซีนเนาะ พอดีกับเป็นไข้ด้วย แล้วก็อินเทอร์เน็ตไม่ดีด้วยเนาะ น้องก็เลยไม่สามารถลงคลิปได้เนาะ หายหน้าหายตา ทั้งเสียงตอบรับมาเยอะครับผม ส่งของจัดของ โอ้ หลายอย่างงงครับผม ก็บางทีก็ อันนี้ผิด ไอ้ส่งของผิด แต่ว่าก็แก้ไขทันเนาะ <laughs> ก็หลายๆ อย่างเนาะ มันมือใหม่ มือใหม่ครับผม มือใหม่ ต้องขออภัยเนาะครับผม ไม่เคยมีใครมาสั่งของเยอะขนาดนี้ <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ จนได้ออกตัวใหม่มานี่ครับ เนี่ยครับ นี่ครับ โอ้ ไม่เคยคิดว่าจะซื้อเลยครับ ใช้ยังไม่เป็นเลยครับผม มา เรามาคุยกันเลยครับผม 3 นาทีแล้ว โอ้ เดี๋ยว กล้องไม่อันนี้เลย โอ้ โทรศัพท์ พอดีไลน์อยู่เครื่องที่ผมถ่ายกำลังถ่ายอยู่นี่ครับ มันก็เลยอันนี้โอ้ถ้าผมเปิดให้ดูนี่ โอ้เป็นร้อยครับผม คนติดต่อมาเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยเนาะครับผม เนาะกติกาน้องก็อยู่ในบางคลิปเนาะครับผมถ้าใครอยากจะจอง ผมก็ต้องขอมัดจำก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าน้องเจอหลายแผลเนาะ <laughs> เจอหลายแผลแล้วเนาะก็ไม่เยอะครับผมแต่ ก่อนที่จะมีแต่กติกาก็พี่ๆที่บูชาก่อนก็กราบขอบพระคุณครับส่วนมากเขาก็ อันนี้กันหมดครับผมก็ ไอโอนเงินมาจองน้องกันหมดเนาะครับผมต้องกราบขอบพระคุณด้วยเนาะครับผม เนาะแต่ว่าอันนี้น้องขอเป็นกติกาใหม่เนาะครับผมเนาะขอถ้าใครจะจองใครจะอะไรก็ขอขั้นต่ำ300เนาะครับพระหลักร้อยเนาะถ้าพระหลักพันก็ค่อยคุยกันเนาะครับพระแพงๆก็ค่อยอาจจะเป็นจองหลักพันหลักก็คุยกันค่อยคุยกันในไลน์เนาะครับผมเนาะ มา4 นาทีแล้วเนาะไม่เริ่มต้นสักที <laughs> อันนี้จะเป็น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหนัง หรือเป็นอะไรเนาะนี่ครับพี่ก็ดูเอาผมก็ไม่เคยเห็นผมก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้แต่ว่าอันนี้เขาเข้ามาถามกันในกลุ่มว่าหลวงพ่อเคยทำเคยสร้างไหมแบบนี้ คือแบบนี้มันไม่มีโค้ดนะครับคือมันบอกตรงว่าไม่ชัดเจนเนาะหนึ่งไม่ชัดเจน แล้วก็มันมีคนเคยเถียงกันเรื่องอันนี้ครับเรื่องนี้ครับว่าเขาได้รับมาจากลูกศิษย์ได้รับมาจากในวงในวัดนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเทคนิคการขายหรือไง แต่นี้ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ตีไปเลยครับปลอมหมดทุกอันนอกจากอันที่ผมลงคลิปไปเนาะ อันที่ผมลงคลิปอันที่เดี๋ยวผมเอามา ใส่โอ้ไปแล้วเนาะโอ้ ลืมโอ้ขออภัยครับผม วันนี้ลืมไปแล้วมีคนบูชาไปเนาะอีกอันนึงกำลังเดินทางมาเนาะ อันที่ผมลงคลิปไปน่ะอันนั้นของแท้แน่นอนครับผมของแท้ที่หลวงพ่อออกปี64เนาะจากที่น้องเคยศึกษาแล้วก็ ที่น้องรู้จักเนาะน้องก็ไม่รู้จัก ไอ้ <coughs> นานเท่าไหร่ก็รู้จักเพิ่งรู้จักประมาณตีไปปี5960ครับผมพร้อมๆกับ เสือกินวิชาเนาะครับผม แต่แบบเนี้ยปลอมครับผม อันนี้ปลอม
บ่ ไปนั่นตัว
ของปลอมครับผม นี่ อันนี้ของปลอมตีไปเลยครับถ้าเป็นรูปแบบลายเสือ ตีไปปลอมหมดเลยครับ ถ้ามีโค้ดมีอะไรหรือว่า เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้มีรุ่นแรกรุ่นเดียวก่อนเนาะเท่าที่ผมศึกษาใหม่เนาะถ้าว่าดูคลิปผมแต่ว่าพี่ๆคนอื่นอาจจะลงก็ได้เนาะยูทูบเบอร์คนอื่นเนาะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็ นี่หน่อยอันนี้นี่ครับอันนี้ก็ตัวอย่างพวก พี่สาว ผมส่งมาให้ดูครับผมของ อยู่กับพี่สาวผมนี่ครับอันนี้สวยๆครับผมปราบศัตรูพ่ายครับผมนี่ครับกรอบอันนี้มาใหม่นะครับคือเราเลี่ยมกันน้ำใช่ไหมครับแต่ว่ากรอบพวกกรอบข้างนอกเนี่ยไม่เป็นทองไมคอนแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนลายได้ครับเปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนพระได้เราซื้อกรอบอันเดียว เราเลี่ยมกันน้ำสมมติมีพระ5องค์ใช่ไหมพระเราเลี่ยม5องค์ เราก็ สามารถใส่กรอบเดียวก็ได้ ซื้อกรอบเดียวก็ได้ วันหนึ่งเราห้อยพระ วันนี้สีนั้นสีนี้นี่ครับ กรอบแบบมาแบบใหม่เนาะ พี่นุกับพี่เป็นคนสร้าง อันนี้นี่ อันนี้เสือนินจาใคร อันนี้เสือนินจากำลัง อันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ผม บูชามาเนาะ นี่ราคาก็ดูราคาเอาครับ นี่ครับ นี่ราคาที่ผมได้มา นี่หมายเลข 391 นี่กำลังมา เดี๋ยวผมเอามาให้ชมครับผม เสือนินจาสำหรับใคร นี่ครับ สำหรับใครที่ รอชมเนาะครับผม นี่อันนี้ อนุโมทนาบุญนะกับทุกท่านนะครับผม นี่ครับผมโอน พี่ๆทุกคนที่ ซื้อบูชาพระกับผม เงินส่วนหนึ่งผมก็จะถวายหลวงพ่อนะครับผม ตามที่ผมสามารถถวายได้เนาะ อาจจะไม่เยอะอะไรเงี้ย นี่อันนี้ก็สวยครับผม ลงยาแดงนะครับผม นี่ครับ สวยๆครับผม นี่เปลี่ยนกรอบ นี่เลี่ยมแบบของเขาเลยครับ เลี่ยมแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เลี่ยม พอเลี่ยมแบบนี้ปั๊บ เราสามารถซื้อกรอบมา กรอบทองไมคอนตะเกีย ซื้อมาเปลี่ยนได้ อันนี้ก็ลงยาแดงก็สวยครับผม แต่ราคาน้องขอดูก่อน น้องไม่แน่ใจ อันนี้น้องจะให้ดูอีกอันนึง นี่ครับ พระครูปลัดนี่ ผมโอนประจำครับ ไม่ใช่อันเดียวกันนะ อันนี้ 24 นะ ตะกี้เดี๋ยวผมดูนี่ เอา 24 24 เวลา 11:23 นี่ผม นี่เวลา 7 โมงครึ่ง นี่เห็นไหม วันเดียวกัน แต่ผมโอนสองครั้งสามครั้งนี่ อันนี้อันเก่า นี่ อันนี้ 10 โมง 5 นาที เห็น เอ้ย 10 โมง 9 นาที เห็นไหม วันที่ 24 ผมโอน วันนั้นผมโอนเยอะครับผม พี่ๆ อันนี้มาเยอะ บูชาผมมาเยอะ <coughs> เนาะ นี่ผมจะนำเสนอตัวนี้ครับผม เล็กพริกขี้หนู ไอ้ตะกรุดพริกขี้หนู เนาะ อันนี้จะมีสองรุ่น รุ่นแรกผมยังไม่เคยเห็น ก็แบบเดียวกันครับ จะเป็นท่อแอร์ หลวงพ่อปลุกเสก หมายังกัดไม่เข้าครับ ความเหนียวสุดยอดครับผม เนาะ หายาก ไม่มีใคร กล้าปล่อย ของดีครับผม อันนี้ของดี นี่ผมจะให้ดูไอ้อะไร ให้ดูราคาที่ผมได้มา ไอ้เสือ กินวิชาเนาะครับผม บางคนว่าผมไอ้นี่แพงเนาะ นี่ อันนี้ราคาที่น้องได้มาล่าสุดเลยนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่น้องปิดไป น้องปิดไปนี่ครับ อันนี้เลยเนาะ นี่ครับผม ที่ได้เอากล่องมาให้พี่โชว์งวดที่แล้วเนาะ นี่เห็นไหม น้องปิดนี่ไป เนาะ 9 นาทีละ กว่าจะเบื่อกันเนาะ เดี๋ยวน้องหาข้อมูลดีๆ มาให้พี่รับฟังรับชมกันเนาะ เดี๋ยว โอ้ ของเยอะครับผม เขาส่งมา <laughs> ส่งมา บางคนก็ฝากขายเนาะครับผม บางคนก็ อันนี้ก็ตู้ นี่ก็เป็นตู้ของพี่นุ พี่เก๋เนาะครับผม ต้องกราบขอบพระคุณเขาด้วยเนาะครับผม เป็นสต็อกให้ผมเนาะ ก็ไม่ถึงสต็อกหรอกครับ ก็ <laughs> แกเป็นคลังให้ผมเป็นผู้สนับสนุนเนาะ สุดท้ายนี้ 10 นาทีแล้วจะเบื่อกันก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องจะหาพระมาใหม่เนาะ สุดท้ายนี้น้องก็กราบขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับผม ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์ใครอยากได้ก็ลองติดต่อมา เดี๋ยวผมจะถามหลวงพี่ให้เนาะ เผื่อราคาวัดเขาปล่อยเท่าไหร่ ผมก็ไม่แน่ใจตอนนี้นะครับผม ใครอยากได้ก็ลองติดต่อมาติดรถปีใหม่เนาะ ขุนแผนนี่ก็สุดยอดครับผม มันมีคลิปคลิปหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ขุนแผนองค์นี้นี่ ต้องเป็นขุนแผนอีกองค์หนึ่ง มันมีคลิปหนึ่ง เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมเอามาให้ชมเนาะ ขุนแผนเนาะครับผม ขุนแผน คลิปนั้น ก่อนหลวงพ่อจะปลุกเสกเนาะครับผม สุดท้ายนี้ก็กราบขอกดไลค์ กดแชร์ ขอกดติดตามก็ได้เนาะครับผม <laughs> นะ ขอกดติดตามน้องก็ได้เนาะ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผมที่อุดหนุนเนาะ ขอให้พี่ๆทุกท่านเจริญรุ่งเรือง รวยๆ ยิ่งๆขึ้นไปเนาะครับผม กราบขอบพระคุณครับ